สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรามาติดตามโครงการดีๆของทางสื่อมวลชนกันบ้างนะครับ โดยชมรมสื่อมวลชนอิสระภาคเหนือครับ ชื่อโครงการสื่อปันสุข ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ ปีที่สามของสื่อมวลชนที่จังหวัดแพร่จะทำกันขึ้นมา ก็โดยได้รวบรวมเอาปีที่แล้วนี่เป็นแพมเพิร์สไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยยากไร้ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ ก็ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ได้บริจาคพวกแพมเพิร์สเนี่ยผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะครับ เราก็นำไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยนะครับ จนถึงบ้านเลยนะครับ แต่ปีนี้ปีที่สามนี่เราเป้าหมายของเราคือจะไปมอบให้กับทางโรงพยาบาล เพื่อที่จะเป็นสะพานบุญต่อไปให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยผู้ยากไร้ที่อยู่ในโรงพยาบาล ที่จำเป็นต้องใช้แพมเพิร์สเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ โดยเมื่อวานนี้ทางชมรมสื่อมวลชนอิสระภาคเหนือนะครับ ก็มีตัวแทน สี่ห้า คนนะครับ เดินทางไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย ซึ่งก็มีคุณสุตัญญาอ้ายนันท์นะครับอันนี้เป็นเหรัญญิก แล้วก็มีรองประธานชมรมคุณละเอียดสุกเกษม คุณทวีพรสุกเกษม คุณกรพัฒน์กินจันทร์นะครับ ก็ได้เป็นตัวแทนสื่อมวลชน เอาแพมเพิร์สไปมอบให้กับทางโรงพยาบาล เพื่อที่จะได้จัดสรรให้กับผู้ป่วยนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลสูงเม่นนะครับ โรงพยาบาลสูงเม่นก็ตัวแทนของเราก็ได้มอบให้กับทางแพทย์ทางพยาบาล ทางคุณหมอทางเจ้าหน้าที่นะครับ ได้เก็บรักษาไว้เพื่อที่จะกระจายออกไปให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยที่ต้องการแพมเพิร์สนี่ถือว่าเป็นเป็นความต้องการอย่างสูงนะครับแพมเพิร์สนี่เราก็นำไปมอบให้ จากนั้นก็ไปที่โรงพยาบาลแพร่นะครับ ซึ่งก็มีผู้ป่วยเยอะนะครับผู้ป่วยเยอะโดยเฉพาะผู้ป่วยผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง อันนี้เยอะทีเดียวนะครับ เป้าหมายของเราของสื่อมวลชน ชมรมสื่อมวลชนอิสระภาคเหนือนี่ ต่อไปก็คงจะเป็นแต่ละโรงพยาบาล นะครับต่างๆในจังหวัดแพร่ นะครับ ก็เราจะเดินทางไปมอบ คือจะเป็นสะพานบุญให้ นะครับตามเจตนารมณ์ของ พี่น้องประชาชนที่ได้ นำมาบริจาคที่สำนักงาน นะครับอ่าอันนี้เราเรารับบริจาคเป็นแพมเพิร์สนะครับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ของใช้ไม้สอยของผู้สูงอายุ นะครับเราไม่รับเป็นเงินสด เรารับเป็นสิ่งของนะครับเอาดังนั้นถ้า หากท่านใดที่จะ ร่วมบริจาคก็เชิญได้นะครับ ที่หมู่บ้านเวียงผาพิน ตำบลสบสายอำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่หรือจะติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก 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 เก้า เก้า นะครับ เราก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ทางสื่อมวลชนไปรับถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ เราจะมาพบกันติดตามกันนะครับไปเรื่อยๆในเรื่องของโครงการสื่อปันสุขนะครับในครั้งหน้า เราจะนำไปมอบที่ไหนเราจะนำมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันต่อไปครับ
สนับสนุนข่าวโดย พันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบและผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก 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 เก้า เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง สาม สอง เจ็ด สอง ศูนย์